เอ็ดดี้ เฮิร์นเผย อยากให้ไทสัน ฟิวรี่เอาชนะโอเล็กซานเดอร์ อูซิส เพื่อจะได้พิสูจน์ว่าเขาเป็นนักชกที่ยอดเยี่ยมของจริง โดยล่าสุดนั้นเอ็ดดี้ เฮิร์นโปรโมเตอร์ชื่อดัง รู้สึกว่าไทสัน ฟิวรี่จะอยู่ในจุดที่ไร้เทียมทาน ถ้าเขาเอาชนะโอเล็กซานเดอร์ อูซิสได้ โดยโอเล็กซานเดอร์ อูซิสแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี โอ ไอ บี เอฟ และซูเปอร์แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นเฮฟวีเวท เขาจะขึ้นชกกับไทสัน ฟิวรี่แชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นเฮฟวีเวทในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ เอ็ดดี้ เฮิร์นโปรโมเตอร์ของแมตช์รูมซึ่งเขาเคยร่วมทำงานกับทางอูซิสแต่เขายังไม่มั่นใจที่จะยกให้ไทสัน ฟิวรี่เป็นนักชกที่ยอดเยี่ยม แต่ถ้าทางฟิวรี่สามารถเอาชนะเหนือโอเล็กซานเดอร์ อูซิสได้ ก็จะเป็นข้อพิสูจน์ว่าฟิวรี่นั้นยอดเยี่ยมของจริง โดยเอ็ดดี้ เฮิร์นได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมรู้ว่าเรามีเรื่องราวกันมาก่อน แต่ผมเคารพเขามาก เริ่มจากที่เขาทำมันจากจุดที่เขาเคยอยู่ มันเหลือเชื่อ ผมจัดอันดับให้เขาเป็นนักชกที่อยู่ในระดับสูง ผมเคารพสิ่งที่เขาทำ ผมเคารพเขาในฐานะนักชก เขาเป็นชาวสหราชอาณาจักร ผมอยากให้เขาชนะนะ แน่นอนว่าผมอยากให้แอนโทนีโจชัวชนะทางเอ็นกานู เพื่อผมจะได้จัดให้ เอ เจ ชกกับทางฟิวรี่ แต่ผมก็เคารพอูซิส ผมทำงานกับเขามานาน และผมคิดว่าเขาเป็นคนที่เหลือเชื่อ และเป็นนักชกที่เหลือเชื่อมาก แม้ว่าทางเอ็ดดี้ เฮิร์นจะเคยทำงานกับทางอูซิส แต่คาดว่าเป้าหมายของทางเอ็ดดี้ เฮิร์นท้ายที่สุดก็จะเป็นการชกกันระหว่างสองนักชก ชาวสหราชอาณาจักร ระหว่างไทสัน ฟิวรี่กับแอนโทนีโจชัว นักชกในสังกัดของเขานั่นเอง